คนเดียวเลยนะ โอ้พี่เอส สวัสดีน้องยิม
จะได้เป็น
ค่ะ
มีมุมมีอะไร
คนไทยสี่คนเลย
มามา
อ่า
ทางไปซีเกมครั้งนี้ครับผม
ก็เป็นเป็นครั้งที่ ไม่ง่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่ง ทุกคน ก็เพิ่งมารวมตัวกันได้ไม่นานนะครับแล้วก็ แต่ว่าทุกคนก็ก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจเต็มที่นะครับรวมไปถึงทีมงานทุกคนด้วย
ครับผมกับเป้าหมายของการไปครั้งนี้ครับพี่ตอง
คือพวกเราทุกคนมันมันมีเป้าหมายใน ในความคิดของเราอยู่แล้วว่าว่าเราต้องการที่จะคว้าแชมป์กลับมาใน ในการแข่งขันครั้งนี้อยู่แล้วครับผมเพื่อเพื่อมอบความสุขให้กับแฟนบอลชาวไทยเพื่อ เพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนบอลไทยทุกคน
ซ้อมน้อยรวมตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับมุมมองตองมองไงบ้าง
จริงๆแล้วมัน คือคือทุกคนมันเล่นเป็นทีมมันต้องอาศัยความความเข้าใจซึ่งกันและกันทั้งรูปแบบแท็กติกแล้วก็ความคุ้นเคยในในในแต่ละคนนะครับผมซึ่ง แต่ว่าเราก็ต้องใช้ช่วงเวลาที่เหลือก่อนที่จะถึงการแข่งขันเนี่ยรวมไปถึงในในช่วงเวลาของทัวร์นาเมนต์เนี่ยทำ ทำความคุ้นใจ เข้าใจแล้วคุ้นเคยไม่สุดครับ
โค้ชที่มาจากต่างประเทศสามคนครับที่ซ้อมกันมาสองวันมองมองไงครับ
คือผมว่าทุกคนก็มีมีดีในตัวเองนะครับผมแล้วก็ ผมว่าเขาก็จะมาช่วยช่วยเติมเต็ม กับ กับสิ่งแล้วก็ประสบการณ์ที่เขาที่เขามีมาในในการเล่นต่างประเทศแล้วเขาก็มาช่วยในการทำให้
เ
สุดท้ายแล้วกันครับ ฝากถึงแฟนบอลแล้วกันครับพี่
อยากจะฝากถึง ขอกำลังใจจากแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับผมซึ่ง การที่เราไปแข่งในครั้งนี้มันมันก็ไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้วนะครับยังไงผมบอกเสมอว่ากำลังใจจากแฟนบอลชาวไทยทุกคนเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผมยังไงก็ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานักเตะทีมชาติไทยแล้วก็รวมถึงกีฬาอื่นในการแข่งซีเกมส์ครั้งนี้ด้วยนะครับ